ผู้ชมครับตอนนี้โอมสมรัชนะนะครับ อยู่ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งตอนนี้วันนี้นะครับวันที่ 11 สิงหาคม และวันที่ 12 เขาได้มีงานฉลอง 750 ปีจังหวัดเชียงรายด้วยนะครับ และในส่วนของอำเภอเชียงแสนก็ได้จัดงาน เฉลิมฉลองขึ้นนะครับ โดยมีขบวนแห่ไม่ว่าจะเป็นช้างม้า ใช่ไหมแล้วก็ผู้คนร่วมขบวนเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราไปถามกันนะครับว่าขบวนทั้งหมดมีประมาณเท่าไหร่ ครับนะครับ ขบวนทั้งหมดนี้มีจำนวนกี่ขบวนนะครับ ไม่รู้ใช่ไหม ปรากฏว่ายังไม่ได้ข้อมูลครับยังไงพอดีอมเพิ่งเดินทางมาถึงที่เชียงแสนนะครับขับรถตรงมาจากเชียงรายเลยนะฮะ แล้วก็อมพักร้อนจากการทำงานที่ต่างประเทศนะครับ ก็เลยพาผู้ชมทุกท่านมาเที่ยวด้วยกันที่นี่นะครับ ที่เชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับ